เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูข้อมูลอันนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไปสร้างเป็นกราฟ แล้วก็เป็นแผนภูมิให้ดู เดี๋ยวคุณครูสร้างให้ดูในในโปรแกรม Excel ก่อน เสร็จแล้วคุณครูสอนทำในแอปอีกทีหนึ่งโอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะนักเรียนดูนะคะ คอลัมน์ A คอลัมน์ A เป็นข้อมูลอะไร
ข้อมูลชื่อสัตว์
อ่ะเป็นข้อมูลชื่อสัตว์ ข้อมูลในคอลัมน์ B เป็นข้อมูลของอะไรคะ
ข้อมูลความยาว
ความเร็วค่ะ
อ่าเป็นความเร็ว ความเร็วในการวิ่งของสัตว์แต่ว่าสัตว์สามารถวิ่งได้เร็วเท่าไหร่อ่าต่อไปคอลัมน์ C เป็นข้อมูลอะไรคะ
จำนวน
วันที่
ที่
เออจำนวนที่
พบ
จำนวน
พบในป่านี้เราเจอสัตว์อะไรบ้างกี่ตัวนะคะ
หนูเรียนอยู่
ทีนี้ตอนนี้ปกติถ้าเราเรียนนักเรียนจะต้องสร้างแผนภูมิในแอปพลิเคชัน แต่คุณครูไปดูมาแล้วว่าแอปพลิเคชันที่คุณครูให้นักเรียนใช้อ่ะฟังก์ชันมันไม่เยอะ มันไม่สามารถสร้างแผนภูมิได้ คุณครูก็เลยไปหาแอปพลิเคชันอื่นมาให้นักเรียนฝึกสร้าง เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะสร้างแผนภูมิในโปรแกรม Excel เนี่ยเราจะสร้างยังไง คุณครูจะสร้างให้ดูในโปรแกรมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปลองใช้แอปพลิเคชันกัน ถ้าสมมุติว่าเป็นความเร็ว สร้างเป็นแผนภูมิวงกลม ควรสร้างหรือไม่ควรสร้าง
ไม่ควร
ไม่ควร จำนวนที่พบสร้างเป็นแผนภูมิวงกลมได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณครูจะสร้างเป็นแผนภูมิวงกลมก่อน
ครับ
ขั้นตอนแรกเวลาที่นักเรียนจะสร้าง ให้นักเรียนคลิกไปหนึ่งครั้งในช่องคอลัมน์ พอคลิกเสร็จแล้วมันจะมีแถบขึ้น นักเรียนก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง ให้แถบมันกลายเป็นสีเทาทั้งหมด เวลาที่นักเรียนจะสร้าง นักเรียนดูก่อนนะคะว่านักเรียนต้องการให้แสดงข้อมูลแค่ไหน ถ้าต้องการให้แสดงข้อมูลแค่นี้นักเรียนคลิกแล้วก็ลากค้างไว้แค่นี้ก็ได้นะคะแล้วเราก็จะทำอีกคอลัมน์หนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นคอลัมน์ที่เป็นชื่อสัตว์และเราจะต้องมีข้อมูลอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะเอาตัวเลขไปสร้างเป็นแผนภูมิ นักเรียนก็คลิกที่คอลัมน์นี้นะคะ ก็คือคอลัมน์ A กับคอลัมน์ C เวลานักเรียนจะสร้างให้นักเรียนไปที่คำว่าแทรก เห็นคำว่าแทรกไหมเอ่ยคำว่าแทรกนักเรียนให้ดูตรงนี้
เห็นค่ะ
ตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้ว เมื่อตะกี้เราอยู่ที่เมนูหน้าแรกอยู่ ตอนนี้เราย้ายไปเมนูแทรก รายละเอียดด้านล่างก็จะเปลี่ยนไป ด้านล่างตรงนี้จะมีแผนภูมิให้นักเรียนเลือก สมมุติว่าเราจะสร้างเป็นแผนภูมิวงกลมก่อน ให้นักเรียนไปคลิกสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแผนภูมิวงกลมอันนี้ครั้งหนึ่ง พอคลิกออกมามันจะมีวงกลมให้เลือกหลายแบบเลย นักเรียนชอบแบบไหน
เอาสามมิติก็ได้
สามมิติครับ
อ่ะเอาสามมิติ
สามมิติครับบอกว่าสามมิติ
ตอนนี้คุณครูสร้างเป็นสามมิติแล้ว อันนี้จะไม่ได้บอกตัวเลขนะคะ ว่าอันนี้เป็นตัวเลขเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ แต่จะมีสีบ่งบอก เวลาที่นักเรียนดู นักเรียนลองดูว่ามันจะมีแถบสีขึ้นมา เดี๋ยวคุณครูขยายนิดนึงนะ มันจะมีสีที่แสดงแสดงชนิดของสัตว์อยู่
ฮิปโป
ถ้าอย่างสีส้มแสดงข้อมูลของอะไรคะ
จิงโจ้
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 ยีราฟ ยีราฟแสดงแทนด้วยสีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
สีเหลือง เสือชีต้าแสดงแทนด้วยสีอะไรคะ
เขียว
สีเขียว
เขียวค่ะ
อันนี้ก็เป็น
เขีย
เป็นลักษณะของแผนภูมิ
ว
เวลาที่นักเรียนดูอันนี้นะคะ ข้อมูลที่เป็นแถวข้อมูลจะตรงกัน ช้างมีจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนใส่ให้ตรงกันนะคะ คอลัมน์ที่ใส่แต่ละประเภท คอลัมน์ที่จะบอกถึงข้อมูลสัตว์ อันนี้เป็นคอลัมน์ที่บอกจำนวนของสัตว์ที่พบ เวลานักเรียนจะไปเขียนในแอปพลิเคชันก็แยกให้ชัดเจนนะคะ มันจะได้สร้างแผนภูมิได้ถูกต้อง อันนี้เราสร้างเสร็จแล้ว นักเรียนมองแผนภูมิ นักเรียนสามารถมองออกไหมว่าจำนวนไหนเยอะสุด มองด้วยตารู้ไหมคะ
ฮิปโป
ฮิปโปเพราะว่า
ฮิปโป
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันมีสีเยอะ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะเพราะว่าฮิปโปสีเยอะมันเป็นสีน้ำเงิน
อ่ะ มันกว้างสุดถูกไหมคะ มันกว้างสุดก็แปลว่ามันมีเยอะที่สุด
ได้ครับ
อันไหนเล็กที่สุดเลย
เสือชีต้า
อ่า เสือชีต้าก็แปลว่าในจำนวนสัตว์ที่พบเนี่ย เสือชีต้ามีจำนวนน้อยที่สุด อ่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูลบแผนภูมิวงกลมอันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูสร้างแผนภูมิแท่งให้ดู ถ้าในกรณีที่เป็นความเร็ว นักเรียนไม่ควรที่จะใช้เป็นแผนภูมิวงกลม เพราะว่าความเร็วเนี่ย แต่ละตัวสัตว์แต่ละตัวมันเร็วไม่เท่ากันอยู่แล้ว ก็ไม่ควรใช้ด้วยกันนะคะ ควรจะใช้เป็นแผนภูมิแท่งมากกว่า แล้วเวลาที่เขียนถ้านักเรียนเอาไปข้อมูลเดียว สมมุติว่าเอาข้อมูลนี้ไปสร้างเป็นแผนภูมิแท่งเลยได้ไหม สามารถสร้างได้ แต่นักเรียนจะรู้ไหมว่า ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นความเร็วของสัตว์ชนิดไหน รู้ไหมคะ
ไม่รู้ครับรู้ค่ะ
ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาข้อมูลที่เป็นประเภทของสัตว์ไปด้วย
สัตว์
เพราะฉะนั้นเราก็เลือกสองคอลัมน์นี้ พอเราเลือกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนคุมข้อมูลที่ต้องการ เสร็จแล้วกลับไปที่เมนูอะไรที่ครูชี้อยู่เนี่ย
จ้า
เราไปที่เมนูแทรก เสร็จแล้วนักเรียนดูว่าลักษณะของแผนภูมิแท่งเป็นยังไง นักเรียนก็ไปคลิกออกมา แผนภูมิแท่งก็จะมีหลายแบบให้นักเรียนเลือก นักเรียนเลือกแบบไหนก็ได้อ่ะสมมติคุณครูเลือกแบบนี้ นักเรียนดูนะคะ ใครวิ่งเร็วที่สุดดูจากแผนภูมิแล้ว
เสือเสือ
เสือชีต้าค่ะ
เสือชีต้า วิ่งเร็วที่สุดเลย แต่บอกจำนวนไหม
ไม่บอก
บอกไหม ไม่บอกแต่นักเรียนสามารถสังเกตได้จากด้านข้าง
ไม่
นักเรียนเห็นด้านข้างที่เป็นตัวเลขตรงนี้ไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นความเร็ว แต่เขาจะไม่ได้เขียนตรงตัว เวลาที่นักเรียนดูแบบนี้นะคะ นักเรียนต้องลองดูว่าเขาแบ่งช่วง อันนี้แบ่งช่วงห่างกันช่วงละเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
อ่าแบ่งช่วงละยี่สิบ เพราะฉะนั้นช้างวิ่งเร็วยี่สิบพอดีไหมคะ
ไม่พอดีค่ะไม่ถึงยี่สิบห้าค่ะ
เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเป็นสองมิติดีกว่านักเรียนจะได้ดูง่ายๆ เมื่อกี้มันมีมิติก็เลยดูดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ง่ายกว่าค่ะ
อ่ะเรามาเริ่มที่ สัตว์ชนิดแรกกันนะคะ ช้างยี่สิบพอดีไหม
ไม่พอดี
มาก
ไม่เพราะว่ามันเกิน
ค่ะพอดีค่ะ
ครับ
ยี่สิบมานิดนึงนะคะ ไอช่องสเกลตรงเนี้ยถ้าเวลาส่วนมากเราก็จะเขียนตัวเลขกำกับด้วย แต่ถ้าสมมุติเวลาเราไปดูข้อมูลเนี่ย เราก็สามารถบอกได้ว่ามันมากกว่ายี่สิบเราก็เดาเอาว่าประมาณยี่สิบเท่าไหร่ ฮิปโป ฮิปโปประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ถึงสี่สิบค่ะ
ไม่ถึงสี่สิบมากกว่าช้างไหมคะ
มากกว่าค่ะ
มากกว่า
มากกว่า อ่ะ เสือชีต้าวิ่งเร็วที่สุด ใครวิ่งเร็วรองลงมาคะ
สิงโต
สิงโต
โต
ไม่กว่า
สิงโตวิ่งเร็วเท่าไหร่
แปดสิบแปด
แปดสิบ
แปดสิบ
สิบ
เราสามารถตอบสิงโตได้เพราะมันตรงเส้นพอดีถูกไหมคะ เวลาชื่อแผนภูมิด้านบนมันจะมีเขียนอยู่ว่าแผนภูมิเนี้ยแสดงอะไร แสดงความเร็วของใคร ของสัตว์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้
ความเร็ว ของสัตว์
หัวข้อตรงนี้นักเรียนก็ต้องเขียนไว้ว่าเป็นความเร็ว วิธีการสร้างในโปรแกรม Excel นักเรียนเข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เข้าใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะไปสอนในแอปพลิเคชันแล้วนะ หนูเห็นแอปพลิเคชันคุณครูไหม
เห็นค่ะ
เออ
เห็นครับ
ตอนนี้คุณครูเข้าแอปพลิเคชันแล้ว
เห็นค่ะ
เรามาดูก่อนว่า
หนูก็โหลดไม่ได้ค่ะ
นักเรียนถ้าหนูโหลดไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูดูวิธีการทำเฉยๆ แล้วพอดูวิธีการทำเสร็จแล้วนักเรียนค่อยเอาโจทย์ไปทำในสมุด
แล้วค่อยไปท
สมมุติว่าคุณครูสร้างแผนภูมิแท่ง อันดับแรกเวลานักเรียนสร้าง bar chart ตรงนี้คือแผนภูมิแท่ง pie chart ตรงนี้คือแผนภูมิวงกลม สิ่งที่นักเรียนต้องทำวันนี้ก็คือ ทั้งแผนภูมิแท่งแล้วก็แผนภูมิวงกลม คุณครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนนะคะ เสร็จแล้วคุณครูจะบอกว่าให้เอาข้อมูลช่องไหนไปสร้างเป็นแผนภูมิวงกลม ข้อมูลช่องไหนไปสร้างเป็นแผนภูมิแท่ง เรามาเริ่มสร้างกันก่อนนะคะ คุณครูยกตัวอย่างการสร้างแผนภูมิแท่งให้นักเรียนดู นักเรียนก็คลิกที่ bar chart หนึ่งครั้ง คลิกเสร็จแล้วมันจะมีให้นักเรียนตั้งชื่อ นักเรียนก็ตั้งชื่อ นักเรียนจะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียน
ำหรือเปล่า
คุณครูตั้งชื่อของคุณครูว่าแผนภูมิแท่ง เสร็จแล้วคุณครูก็คลิกโอเค เวลาที่นักเรียนคลิกมาเสร็จแล้วมันจะมีตารางข้อมูลที่ให้มาอยู่แล้ว นักเรียนดูว่าเรามีข้อมูลทั้งหมดที่ต้องแสดงกี่ชุด ตอนนี้มันมีข้อมูลทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ชุดครับ
ถ้านักเรียนต้องการเพิ่ม เวลาเพิ่มช่องเพิ่มยังไงให้นักเรียนมาดูด้านล่าง มันจะมีคำว่า row กับคำว่าคอลัมน์ row ก็คือแถว ถ้านักเรียนต้องการเพิ่มแถวลงมาให้นักเรียนคลิกบวกหนึ่งครั้ง มันก็จะมีแถวเพิ่มขึ้นมา เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า new เขียนอยู่ เห็นคำว่า new ไหม N E W
เห็นค่ะ
ถ้านักเรียนจะลบคอลัมน์ นักเรียนก็คลิกลบ มันก็จะลบให้ คลิกลบแถวลบคอลัมน์ได้หมดเลยแล้วแต่นักเรียน ถ้าต้องการเพิ่มก็คลิกเครื่องหมายบวก ถ้าต้องการลบก็คลิกเครื่องหมายลบ เวลาเปลี่ยนชื่อให้นักเรียนคลิกไปในช่องที่นักเรียนจะเปลี่ยน เสร็จแล้วนักเรียนก็ลบได้เลย อ่ะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูอันหนึ่ง ดูก่อนว่าโจทย์วันนี้ให้ทำอะไร วันนี้ให้เขียนเป็นอ่ะสมมุติว่าเขียนเป็นค่าเดินทางแล้วกันนะ ค่าเดินทางเดือนมกราคม คุณครูก็เขียนว่ามกราคม ชื่อมันอาจจะหายไปในช่องไม่เป็นไร
หน้าจอ
หรือถ้านักเรียนนักเรียนสังเกตด้านบนมันจะเปลี่ยนตามนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่ง พอเราเขียนเสร็จแล้ว ด้านบน
เปลี่ยนไป
สีแดงแทนข้อมูลของเดือนอะไร
มกราคมค่ะ
มก
มกรา
มกราคม
สีฟ้าแทนอะไรคะ
กุมภา
กุมภา
ค่ะ
สีเขียวแทน มีนา
มีนา
มีนาคม
สมมุติว่าคอลัมน์เราไม่ต้องการเยอะขนาดนี้เราก็ลบคอลัมน์ออกไป ข้อมูลคอลัมน์อันนี้เราจะเขียนเรื่องค่าเดินทาง เป็นนักเรียนก็เขียนคำว่าค่าเดินทางไปค่ะ ถ้าข้อมูลเรามีแค่คอลัมน์เดียว อีกคอลัมน์หนึ่งไม่ใช้ นักเรียนก็ลบคอลัมน์ออกไป เหลือคอลัมน์เดียว ข้อมูลที่เป็นเดือนหนึ่งคอลัมน์ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นค่าเดินทางอีกหนึ่งคอลัมน์ รวมเป็นสองคอลัมน์อ่ะสมมุติว่ามกราเราเดินทางใช้เงิน สี่ร้อยแปดสิบ บาท นักเรียนก็เขียนไป แก้ตัวเลขได้หมดเลย นักเรียนคลิกในช่องแล้วก็สามารถกดลบหรือว่ากดเปลี่ยนตัวเลขได้หมดเลยนะคะ เดือนมีนาสามร้อยยี่สิบ แค่นี้ข้อมูลเสร็จแล้ว สมมุติว่าข้อมูลมีแค่นี้ วิธีการต่อไป อันนี้ data data ตรงนี้ก็คือข้อมูลนะคะ ข้อมูลของอันนี้ ถ้าเราแก้ข้อมูลเสร็จแล้วนักเรียนก็คลิกหนึ่งครั้งเพื่อย่อ ตรงสไตล์ตรงนี้ S T Y L E ถ้าสมมุติว่านักเรียนต้องการเปลี่ยนสี นักเรียนก็เปลี่ยนได้เลยนะ สมมุติว่านักเรียนไม่ชอบสีแดง นักเรียนอยากได้เป็นสีชมพู นักเรียนก็เปลี่ยน กุมภาอยากได้เป็นสีอะไรดี
สีเหลือง
มีนาสีอะไรดีคะ
สีม่วง
สีม่วง อ่ะโอเคได้แล้วสามสี อันนี้คือนักเรียนเปลี่ยนสีเองได้หมดเลยนะคะ นักเรียนจะเปลี่ยนสียังไงก็ได้ ข้อมูลที่เขียนให้นักเรียนดูว่าข้อมูลที่คุณครูจะส่งให้นักเรียนไปเนี่ย นักเรียนจะสามารถเปลี่ยนได้ยังไงบ้าง ต้องเขียนอะไรลงไปบ้าง นักเรียนต้องดูอีกทีนึง อ่ะนักเรียนตกแต่งอันนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็คลิกสไตล์
ไม่ใช่จะข้างในเหรอ
ด้านล่างคำว่า export export ก็คือการส่งไฟล์ออก คือการบันทึกไฟล์นั่นเองเวลาที่นักเรียนบันทึกไฟล์ ด้านล่างมันจะมีคำว่า location อยู่ ให้นักเรียนคลิกครั้งหนึ่งเพื่อให้เลือกด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่มีเครื่องหมายตกใจสีแดงด้านล่าง ตรงนี้นักเรียนต้องเลือกก่อนว่านักเรียนจะเก็บไฟล์ของตัวเองไว้ที่ไหน ในเครื่องโทรศัพท์ของนักเรียนอะสมมุติว่าคลิกอ่ะนักเรียนก็คลิกไป พอคลิกเสร็จแล้ว มันจะมีให้นักเรียนเลือกโฟลเดอร์ขึ้นมานักเรียนก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหน สมมุติเนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์เยอะเลย นักเรียนก็เลือกว่านักเรียนจะเก็บไว้ที่ไหน สมมุติว่าเลือกเสร็จแล้ว ก็คลิกด้านล่างคำว่าใช้โฟลเดอร์นี้ พอเลือกใช้โฟลเดอร์นี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนมาคลิกตรงคำว่า Save พี เอ็น จี ที่เป็นรูปเหมือนแผ่นดิสก์เนี่ยเห็นไหมคะ S A V E อ่ะนักเรียน แล้วก็ พี เอ็น จี เวลาเลือก Save เลือกตรงนี้ เนี่ยคลิกตรงนี้นักเรียน Save พี เอ็น จี พอคลิกแล้วนักเรียนต้องเลือกโฟลเดอร์ก่อน พอเลือกเสร็จแล้วให้นักเรียนลองดู Location ด้านล่าง เห็นคำว่า Location ด้านล่างไหมคะ มันจะไม่มีเครื่องหมายตกใจแล้ว
แค่ ค่ะ
เพราะว่าเราเลือกที่เก็บรูปภาพให้แล้ว พอเราเลือกเก็บเสร็จแล้วเราก็ คลิกตรงแผ่นดิสก์ตรงนี้หนึ่งครั้งว่า Save Save พี เอ็น จี มันก็จะ save แล้วมันก็จะไปอยู่ในเครื่องของเรา ด้านบนมันจะมีคำว่า Save and Exit นักเรียนก็คลิกไปครั้งหนึ่ง นักเรียนลองมาดูอีกแถบหนึ่ง มันจะมีคำว่า Save งานเมื่อสักครู่ที่เราสร้างจะอยู่ในคำว่า Save ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนทำแล้ว แล้วงานมันไม่ออกมาเป็นรูปภาพ นักเรียนก็ค่อยเข้าไป save ใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสอนการสร้างแผนภูมิวงกลมเพิ่มเติม เพราะว่าพอดีเพื่อนเพิ่งมา เวลาสร้างแผนภูมิวงกลม ให้นักเรียนคลิกคำว่า pie chart หนึ่งครั้งที่เป็นรูปวงกลมและแบ่งเป็นเสี้ยว ไม่ใช่โดนัทนะคะ ถ้าเป็นโดนัทจะมีวงกลมตรงกลาง แต่อันนี้เป็นเราจะทำแผนภูมิวงกลมกันนะ นักเรียนก็คลิกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเวลาที่นักเรียนคลิกแผนภูมิขึ้นมาหนึ่งครั้ง มันจะมีให้นักเรียนตั้งชื่อ นักเรียนก็คลิกในช่อง พอนักเรียนคลิกในช่องเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนว่านักเรียนจะตั้งชื่อว่าอะไร นักเรียนสามารถตั้งเองได้เลยนะคะ ว่าจะตั้งว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูตั้งว่าแผนภูมิวงกลมนะคะ พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกคำว่าโอเค เสร็จแล้วนักเรียนก็คลิกโอเค เวลาที่นักเรียนคลิกโอเคเสร็จแล้ว แผนภูมิวงกลมจะมีข้อมูลขึ้นมาให้อัตโนมัติอยู่แล้ว เหมือนกับแผนภูมิแท่ง เวลาที่ทำแผนภูมิแท่งเนี่ย ก็จะมีแผนภูมิขึ้นมาอัตโนมัติ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มหรือเราอยากจะลด เราก็มาคลิกตรงด้านล่าง มันจะมีแถบ Data D A T A Data แปลว่าข้อมูลนะคะ ให้นักเรียนคลิกว่านักเรียนจะแก้ไขข้อมูลอะไร สมมุติว่าตอนนี้เราจะเขียนเป็นค่าอาหารของเดือนมกราคมถึงมีนา เมื่อตะกี้นี้เราเราทำเรื่องค่าเดินทางถูกไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราทำเป็นค่าอาหารแทน เวลาเลื่อนในช่องนักเรียนสามารถเลื่อนได้เลยนะคะ เราอยู่ในช่อง Data อยู่นะ Row ตัวนี้ R O W Row แปลว่าแถว แถวเหมือนที่เราเรียนใน Excel เลย แถวจะอยู่แนวนอน ถ้าเป็นคอลัมน์จะอยู่ในแนวตั้งนะคะ ถ้านักเรียนต้องการเพิ่มคอลัมน์ให้คลิกบวกหนึ่งครั้ง แต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนต้องการลบคอลัมน์ก็ให้นักเรียนคลิกไปที่เครื่องหมายลบ นักเรียนลองดูนะคะ สมมุติว่านักเรียนจะแก้ไขข้อมูลตอนนี้มันเป็นคำว่า cat อยู่ C A T ถ้านักเรียนจะแก้ไขข้อมูล ให้นักเรียนคลิกไปในช่องหนึ่งครั้งเสร็จแล้วมันจะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ พอมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ให้นักเรียนคลิกลบไป แล้วนักเรียนก็เปลี่ยนเป็นข้อมูลอย่างที่นักเรียนต้องการอ่ะสมมุติคุณครูเปลี่ยนเป็นคำว่ามกราคม เวลาที่เปลี่ยนนักเรียนลองไปดูด้านบนคำว่า cat จะเปลี่ยนเป็นคำว่ามกราคมแล้ว ก็คือข้อมูลมันจะเปลี่ยนไปตามที่เราเขียน
โอ้
ต่อไปเดือนที่สองมกราและเดือนอะไรต่อ เดือนมกราและเดือนอะไร
กุมภาค่ะ
แล้วก็อะไรเอ่ยเดือนที่สาม
มีนาคมค่ะ
มีนา อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเพิ่มเป็นเดือนเมษาอีกเดือนหนึ่งเนาะ อ่ะ
สา
อันนี้ถ้าเป็นแถวถ้านักเรียนไม่ต้องการ นักเรียนก็คลิกลบไปครั้งหนึ่ง มันก็จะหายไปแล้ว มันก็เหมือนเวลาเราใช้งานทั่วไปเลยนะคะ ถ้าตัวไหนต้องการเพิ่มก็คลิกบวก ตัวไหนไม่ต้องการแล้วนักเรียนก็คลิกลบ มันจะมีแถบคอลัมน์กับแถวอยู่แบ่งชัดเจนอยู่แล้ว ตรงนี้ตัวเลขถ้านักเรียนต้องการแก้ อ่ะสมมุติคุณครูสมมุติว่าค่าอาหารเดือนมกราคมเนี่ย คุณครูจ่ายไป สี่ร้อยยี่สิบ บาท เวลาที่เราเปลี่ยนไปแล้ว นักเรียนลองสังเกตว่าวงกลมมันจะใหญ่ขึ้น นักเรียนเดือนสมมุติว่าเดือนกุมภาพันธ์ คุณครูใช้เงินเยอะมากเลย คุณครูใช้ไป ห้าร้อย บาท ตอนนี้มกรากับกุมภาคุณครูใช้เดือนไหนมากกว่ากัน กุมภา อ่ะเรามาดูมีนาคุณครูใช้น้อยหน่อย คุณครูใช้แค่ สองร้อยห้าสิบ บาท วงกลมมันจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ เห็นลักษณะวงกลมเปลี่ยนไปไหม
เห็นครับ
เออวงกลมมันจะเปลี่ยนไปตามข้อมูล เพราะฉะนั้นมันจะเวทให้พอดีกัน อ่า เดือนเมษา คุณครูใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทพอ
หนึ่ง ร้อยบาท
นักเรียนดูจากแผนภูมิโดยที่ไม่ดูข้อมูลบอกได้ไหมคะ บอกคร่าวๆได้ไหมว่าคุณครูใช้เงินเดือนไหนมากกว่ากัน
กุมภาพันธ์
กุมภาเสร็จแล้วคุณครูใช้เงินเดือนไหนรองลงมา
มกราคม
มกราเดือนไหนคุณครูใช้น้อยสุดเลย
เมษา
เมษาอ่ะโอเค อันนี้เป็นลักษณะของแผนภูมิ นักเรียนอ่ะ อันนี้เป็นในส่วนของข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็คลิกเครื่องหมายถูกที่มันเป็นลงมา ด้านล่างคำว่าสไตล์ สไตล์ตรงนี้เปลี่ยนสีเหมือนเดิม ถ้านักเรียนต้องการให้ตรงนี้นะคะ พื้นหลังมีสีก็เปลี่ยนเป็น on มันก็จะกลายเป็นสีเทา แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไปให้มัน off เหมือนเดิม ก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิม ตรงนี้มกรานักเรียนอยากเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีอะไรให้นักเรียนคลิกในช่องที่เป็นสีหนึ่งครั้ง พอคลิกเสร็จแล้วเลือกได้เลยว่าอยากได้สีอะไรอ่ะคุณครูเลือกเป็นสีส้ม มกราคุณครูก็จะกลายเป็นสีส้มแล้วนะคะ
สี
กุมภาพันธ์ถ้านักเรียนจะเปลี่ยนสีคลิกในช่องสีหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมันจะมีแถบเนี่ยด้านล่างนักเรียนเลือกได้เลยว่าจะเลื่อนเป็นสีอะไรชอบสีอะไรนักเรียนก็เลือกของนักเรียนได้เลยค่ะเนี่ยนักเรียนปรับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็คลิกเครื่องหมายตรงนี้นะคะ ที่เป็นเครื่องหมายลูกศรเนี่ยให้มันกลับมา อันสุดท้ายเวลาที่นักเรียนจะทำก็คือจะนำงานส่งคุณครูอ่ะนักเรียนก็คลิกด้านล่าง มันจะมีคำว่า export ตรงนี้นะคะ ก็คือส่งออก ส่งออกไฟล์ข้อมูล เวลาส่งถ้านักเรียนเปิดมาครั้งแรก นักเรียนยังไม่เลือกที่เก็บไฟล์เนี่ย ด้านล่าง location ล่างสุดเลยนะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจสีแดง แต่ตอนนี้ของคุณครูไม่มีแล้ว เพราะว่าเมื่อตะกี้นี้
ครูครับของ ของผมนี่
เพราะว่าเมื่อตะกี้นี้คุณครูเลือกที่เก็บแล้ว อะไรครับลูก
ของผมมีสีแดงอะครับครู
ของหนูมีสีแดงหนูต้องเลือกก่อนว่าหนูจะเก็บข้อมูลที่ไหนในโทรศัพท์ หนูก็ต้องคลิกเข้าไปตรงที่มันเป็นสีแดงแล้วหนูก็เลือกโฟลเดอร์ลูก พอเลือกเสร็จแล้วหนูก็มาเลือกคำว่า save พี เอ็น จี เนี่ยตรงนี้ที่เป็นรูปเป็นรูปแผ่นดิสเนี่ย
ของหนู ค่ะ
นักเรียนก็คลิกไปหนึ่งครั้ง
ของผมหาเป็นสีแดงนะครับ
อะไรนะลูก
ของผมหาเป็นสีแดงแล้ว
อ๋อโอเคเก่งมากเลย เสร็จแล้วหนูคลิก save พี เอ็น จี ตรงนี้รูปภาพมันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่หนูเลือก พอเลือกเสร็จแล้ว นักเรียนก็มาคลิกด้านบน Save and Exit ตัวนี้ ก็คือบันทึก บันทึกตอนนี้งานที่เราจะบันทึกเนี่ย มันก็จะมีอยู่สองงานแล้ว มันก็จะมีรูปภาพอยู่ อันนี้คุณครูสอนเสร็จแล้วเรื่องนี้เข้าใจไหม เดี๋ยวคุณครูจะเปิดการบ้านให้ดูก่อนก่อนที่จะให้ไปทำ เข้าใจยังเอ๊ะหรืออ๋อวันนี้
ครับ อ๋อ
โอเค นักเรียนเดี๋ยว คุณครูเปิดงานของวันนี้ให้ดู อันนี้สมมุติสมมุติเวลาหนูสร้างมาแล้ว มันจะได้เป็นตารางแบบนี้ได้เป็นรูปภาพแบบนี้ หนูก็หาที่ว่างๆ เห็นงานไหมลูก
เอ็นค่ะ
ครับ
อ่ะหนูหาที่ว่างๆ เสร็จแล้วหนูก็เขียนชื่อนามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่ แล้วก็คุณครูจะตรวจให้ ที่ต้องทำวันนี้มีสองงาน อ่ะ อันนี้ตัวอย่างแผนภูมิแท่ง อ่ะ อันนี้ตัวอย่างแผนภูมิวงกลม ที่มันจะไม่ค่อยเหลือ ถ้าเป็นแผนภูมิวงกลมเนี่ย หนูก็เขียนชื่อตัวเล็กๆไว้ด้านล่าง แล้วเวลาหนูเขียนอย่าไปเขียนทับวงกลมนะคะ เขียนให้มันอยู่ด้านล่างแบบเนี้ย โอเคไหมคะ นักเรียนอันนี้เป็นการบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะส่งเข้าไปในไลน์ห้องเรียนให้นักเรียนนะคะ การบ้านวันนี้มีสองข้อ ข้อที่หนึ่งให้สร้างแผนภูมิแท่ง โดยนำข้อมูลในคอลัมน์อุปกรณ์การเรียนเนี่ยมาสร้างเป็นแผนภูมิแท่ง ส่วนแผนภูมิวงกลมเนี่ยให้นักเรียนสร้างมาจากข้อมูลการเดินทางเนี่ยค่าที่เดินทางในแต่ละเดือน มาสร้างโดยใช้แอปพลิเคชันเมื่อตะกี้นี้ คิดว่าทำได้หรือทำไม่ได้วันนี้
ทำได้แน่นอน
ได้
วันนี้คุณครูสอนจบแล้ว โอเค ออกได้เลย
เนี่ย
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูออกเลยนะ